สวัสดีค่ะวันนี้เรามารีวิวกันนะคะ กระชังปลาค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ไปเอาใส่ใบไป ไปเอาใส่ใบมาเดี๋ยวจะผูก
ใส่ มัดเลยเหรอ
เออมัดของอันนี้ติดกัน
เองพูดไปเลยนะเดี๋ยวตั้งไว้ เองพูดไปเลยนะ ใช่ พูดไปเลยเห็นพอดีเลยเนี่ย อันนี้เป็น รีวิวนะคะนี่รีวิวค่ะสายวายอยู่ตรงไหน
แต่ว่าสีเหลืองอยู่บนโต๊ะแหละ
พูดไปเลยฉันถ่ายรูปไว้อยู่ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ อะไรคุณวัวโอ้ชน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  สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นการต่อกระชังอ้าวไม่เจาะรูเหรอ ไม่เจาะรูแล้วเหรอ
ดูเลย
ก็ที่ว่าจะต่อกันอ่ะ เอา
มัดต่อกันให้เป็นอันยาว มัด
แล้ว เอาไปนู่นเลยเอาไปนู่นเลย
มานี่
อันนี้จะเป็นการ มัดกระชังใส่กันนะคะก็คือเราทำ3อันค่ะเราจะให้เขาอยู่ด้วยกันค่ะง่ายต่อการให้อาหารปลานะคะ อันนี้ค่ะก็น้ำก็ลึกนะคะน้ำ เนี่ยค่ะเป็นการ มัด เนี่ยค่ะ ขาวเนาะ <laughs> มีความสุขค่ะ
เช็คก่อนเปิด เช็คก่อนเปิดไปทางเดียวกันหรือเปล่า
ฮะ ก็ต่อกันค่ะ3อันค่ะนี่ก็ เราก็มีแผนนะคะมีแผนว่าเราจะให้อาหารปลาแล้วก็จะเปิดฝาค่ะให้ไปทางเดียวกันค่ะแล้วก็จะนั่งให้เดินไปแล้วก็ให้อาหารง่ายขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดจากแต่ก่อนเราจะแยกกันนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศวิวทิวทัศน์ค่ะท้องทุ่งค่ะหนองม้าค่ะพิกัดบ้านไทเดิมน้อยตำบลสำเภาลูนค่ะอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็เขาใจดีค่ะเขาขุดสระไว้ให้เกษตรกรทำการเกษตรนะคะก็คือใครที่อยากมาทำก็มาได้นะคะนี่ค่ะพิกัดบ้านไทเดิมน้อยค่ะหนองคอกหนองม้าค่ะ จำผิดจำถูกค่ะสับสนค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนั้นก็จะเป็นเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนี่ก็พ่อซุยค่ะท่านแข็งแรงค่ะก็แต่ก่อนท่านก็ทำไม่ได้ค่ะอันนี้ก็ ขอบคุณอาหารเสริมพี่แคดีค่ะที่ช่วยดูแลเขานะคะเนี่ยทำให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสองคนนะคะอันนี้คืออาชีพหลักเขาคือเขาเลี้ยงวัวค่ะสองคนนี้ค่ะเขาก็เลี้ยงวัวมาตั้งแต่ เล็กๆค่ะเลี้ยงลูกจนโต5คนค่ะนี่เขาก็อาชีพดั้งเดิมเขาค่ะพอเขาสุขภาพดีเขาก็เลยกลับมาเลี้ยงใหม่ค่ะผมก็ดีใจค่ะความสุขของเขาค่ะก็นี่ค่ะเขาอยากอยู่กระท่อมก็ทำเขาก็มาทำเองนะคะนี่ผมก็มาทาสีปูทาสีพื้นให้เขาดูแลให้เขา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอันนั้นก็กองฟางค่ะวัวท่านน่ะตัวใหญ่ๆนะคะอ้วนๆท่านดูแลอย่างดีเลยค่ะเลี้ยงเหมือนลูกเลยค่ะไม่ให้อดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน อันนั้นก็จะเป็นถังน้ำค่ะถังน้ำค่ะที่ทำมาไว้รดผักค่ะ ก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นถังน้ำค่ะ ก็600 ลิตรค่ะ ก็ซื้อมาค่ะ อันนั้นก็เป็นรถไถค่ะ รถไถเดินตามค่ะ ตามคนงบน้อยค่ะ อันนั้นก็พ่อค่ะนะ เอาวัวเข้าคอกแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็มาจบ การ เดี๋ยวเราไปดูคุณวีระชัยต่อ คุณวีระชัยทำเสร็จหรือยัง โอเคนะคะ ต่อกันแล้วค่ะ ต่อกันได้2อันแล้วค่ะ นี่ค่ะก็แล้วเขาก็จะต่อ3อันนะคะ เป็นยังไงบ้างคุณชัย คุณชัยครับ โอเคไหมครับน่ะต่อกันให้มันเป็นอันเดียวกันค่ะ ก็คือเวลาเราจะให้อาหารเขาค่ะ มันจะได้ง่ายค่ะ คือเปิดฝาขึ้นแล้วก็เราก็เอาให้ค่ะ ก็มันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องตามจินตนาการค่ะ เราคิดจะให้เป็นอะไรแล้วก็ทำเลยค่ะ ก็เป็นไอเดียของเราเองค่ะ คือคิดเองทำเองค่ะ คิดปุ๊บทำปั๊บเลยค่ะ คือ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ คิดเลยทำเลยค่ะนี่ค่ะ ก็ คนงบน้อยค่ะ คนงบน้อยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบค่ะกับการเลี้ยงปลานะคะ ก็ทักมาหาทุมกับชัยก็ได้นะคะ พิกัดไทยเดิมน้อยค่ะ ก็กลับมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ บ้านเกิดค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะใช่หันหน้ามาหน่อยเร็ว เดี๋ยววันนี้เราก็สวัสดีกันก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามปทุมทองด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา พบกันใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศในท้องในน้ำค่ะ น้ำค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็มีความสุขมากค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่หนองม้าค่ะ ก็ อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย